โอ้โห เปิดคลิปมานี่ใจฟูวาบเลยค่ะคุณพี่ เหมือนเรากำลังนั่งหน้าสุดติดขอบกระจกไปกับพี่ๆทหารเลย บรรยากาศคือรถกำลังวิ่งผ่านหมู่บ้านช้าๆ แล้วดูสองข้างทางสิคะ น่ารักไม่ไหว เริ่มตั้งแต่วินาทีแรกเลย จะเห็นคุณลุงคุณน้ามายืนดักรอโบกมือหย่อยๆ ส่งยิ้มหวานกันตั้งแต่ต้นซอยเลยค่ะ โดยเฉพาะคุณลุงเสื้อแดงนั่นยืนเด่นเป็นสง่าโบกมือให้กำลังใจสุดฤทธิ์ เห็นแล้วเอ็นดูมาก แล้วพอรถเคลื่อนตัวไปเรื่อยๆ โอ้ย แฟนคลับหนาแน่นมากค่ะ ชาวบ้านออกมาต้อนรับกันทุกเพศทุกวัยจริงๆ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ คุณป้าคุณยาย พากันมายืนรอส่งพี่ทหารกันเต็มหน้าบ้าน บางคนถือธงชาติไทยโบกสะบัดพลิ้วไสวเชียว เห็นแล้วรู้สึกฮึกเหิมตามเลยค่ะ เหมือนศิลปินดังมาลงพื้นที่ยังไงอย่างนั้น แต่เท่กว่าเยอะ เพราะนี่คือรั้วของชาติ สังเกตดูมือพี่คนขับสิคะ ยกมือบายบายทักทายชาวบ้านตลอดทาง ดูอบอุ่นมาก เป็นโมเมนต์ที่เห็นถึงความผูกพันสุดๆ คือชาวบ้านเขาก็รักทหาร ทหารเองก็ซึ้งใจที่ชาวบ้านเอ็นดูเหมือนลูกเหมือนหลาน ตามแคปชั่นที่ขึ้นเลยค่ะ อ่านแล้วจุกอกเบาๆที่บอกว่า ขอบคุณมิตรภาพที่เอ็นดูลูกหลานทหารครับ ให้มันจบที่รุ่นเรา คือพี่ๆเขาเสียสละกันมากๆ เพื่อให้ความขัดแย้งจบที่รุ่นเขา รุ่นลูกหลานจะได้สบาย ซึ้งง่า ยิ่งรถวิ่งไปไกลเท่าไหร่ แถวคนส่งก็ยิ่งยาวขึ้นเรื่อยๆ ไม่มีแผ่วเลยค่ะ ทุกคนยิ้มแย้ม ส่งเสียงเชียร์ บางคนชูนิ้วโป้งให้แบบเยี่ยมมากไอ้น้อง เพลงประกอบก็บิ้วอารมณ์สุดๆ ฟังแล้วอินน้ำตาจะไหล เห็นภาพแบบนี้แล้วต้องขอบคุณพี่ๆทหารทุกคนจากหัวใจเลยนะคะ ที่เสียสละความสุขส่วนตัวไปปกป้องผืนแผ่นดินไทย แดดร้อนลมแรงแค่ไหนก็ไม่หวั่น เพื่อให้พวกเราได้อยู่กันอย่างสงบสุข ดูจบแล้วอยากจะวิ่งไปยืนโบกธงด้วยคนเลยค่ะ น่ารักและประทับใจที่สุดเลยค่ะ อีกคลิปเปิดมาคือก็นุบหนิบหัวใจแล้วค่ะคุณพี่ ภาพแห่งความประทับใจเริ่มตั้งแต่เหล่าคุณแม่คุณยายยืนเรียงหน้ากระดาน ถือถุงเสบียงกันแบบเต็มไม้เต็มมือ คือกะขุนพี่ๆทหารให้อิ่มไปถึงเดือนหน้ากันเลยทีเดียว ปากคุณยายก็บอกเสียงใสว่า พกมานิดนึงนิดนึง แต่ดูขนาดถุงในมือสิคะ นั่นมันไม่นิดแล้วค่ะคุณยาย นั่นมันถุงยังชีพไซส์จัมโบ้ชัดๆ มีทั้งแคบหมู ทั้งของกินสารพัด เห็นแล้วหิวแทนเลยจริงๆ แถมคุณน้าเสื้อม่วงก็หิ้วถุงพรุงพรังยิ่งกว่าไปช้อปปิ้งสำเพ็งอีก คือพร้อมเปย์ความอิ่มอร่อยให้รั้วของชาติแบบจัดเต็มสุดๆ พอรถบรรทุกพี่ทหารมาจอดปุ๊บ ความโกลาหลที่เต็มไปด้วยความรักก็กระจายตัวขึ้นทันทีค่ะ งานนี้ไม่มีใครยอมใคร ส่งเสบียงกันมือเป็นระวิง น้องๆนักเรียนตัวจิ๋วก็เข้ามาร่วมแจม ช่วยรับของส่งของกันสนุกสนาน ดูวุ่นวายแต่น่าเอ็นดูมาก เหมือนลูกหลานกลับมาเยี่ยมบ้านช่วงสงกรานต์ยังไงอย่างนั้นเลย แต่ไฮไลท์ที่ทำเอาเขินม้วนต้วนที่สุด ต้องยกให้ช็อตกอดเติมพลังนี่แหละค่ะ พอส่งเสบียงเสร็จ ปฏิบัติการจู่โจมด้วยความรักก็เริ่มขึ้น คุณยายคุณป้าไม่รอช้า พุ่งเข้ากอดพี่ทหารกันหมับเข้าให้ เป็นการกอดที่แน่นปึก อบอุ่นยิ่งกว่าไมโครเวฟเบอร์แรงสุด พี่ทหารของเราก็ยิ้มแก้มปริจนตาหยี ยกมือไหว้ขอบคุณไม่หยุดด้วยความนอบน้อม บางจังหวะโดนรุมกอดหน้าหลังพร้อมกันจนแทบจะจมหายไปในกองทัพความรักของคุณป้าๆเลยทีเดียว ถึงแม้จะไม่ได้เป็นญาติสายเลือดเดียวกัน แต่ดูสายตาและการสัมผัสแล้ว มันคือความห่วงใยจากคนไทยด้วยกันล้วนๆเลยค่ะ เป็นคลิปที่ดูแล้วใจฟู ยิ้มตามจนแก้มจะแตกเลยค่ะ น่ารักน่าหยิกจริง ๆ เลยโมเมนต์นี้ แอดมินไปส่องในคอมเมนต์นี่บอกเลยว่าพลังรักล้นจอมากค่ะคุณพี่ เหมือนเปิดประตูด่านเข้ามาเจอทุ่งดอกไม้แห่งกำลังใจบานสะพรั่งเลยทีเดียว ชาวเน็ตแห่กันมารวมตัวส่งพลังบวกกันแบบรัวๆเลยค่ะ ชนิดที่ว่าไม่ต้องพิมพ์อะไรยาวเหยียด แค่อีโมจิก็สื่อความหมายได้ลึกซึ้งสุดๆ เริ่มจากทัพหน้าอย่างกลุ่มกดไลค์ที่พากันส่งนิ้วโป้งเยี่ยมยอดมาให้แบบรัวๆ เป็นการการันตีคุณภาพว่าพี่ๆทหารทำดีทำถึง ยอดเยี่ยมกระเทียมดองที่สุดค่ะ ตามมาติดๆกับขบวนพาเหรดหัวใจที่มีมาทุกสีทุกแบบ ทั้งหัวใจสีแดงดวงโตๆ หัวใจยิ้มหวานแวววาว ส่งมอบความรักความห่วงใยให้พี่ๆทหารกันจนหน้าจอเป็นสีชมพูไปหมดเลยค่ะ นอกจากความรักแล้ว สิ่งที่เห็นเยอะมากๆจนน่าประทับใจคือสัญลักษณ์รูปมือไหว้ค่ะ แฟนคลับออนไลน์พร้อมใจกันพนมมือสาธุ ส่งความเคารพและขอบคุณพี่ๆทหารจากใจจริง เหมือนจะบอกว่าขอบคุณนะที่ดูแลพวกเรา ดูแล้วซึ้งใจแทนเลยค่ะ แล้วก็ยังมีทีม support ที่ส่งสัญลักษณ์ สอง นิ้วสู้ๆ พร้อมกับธงชาติไทยปลิวไสว เพื่อบอกให้พี่ๆรู้ว่าคนไทยทุกคนเป็นกำลังใจให้นะ สู้ต่อไปเพื่อชาติของเรา บางคนนี่จัดเต็มมาเป็น combo set เลยค่ะ มีทั้งยิ้ม ทั้งโบกมือทักทาย ทั้งสู้ๆ และพนมมือไหว้ เรียกว่าครบจบในบรรทัดเดียว สื่อถึงความเอ็นดูและความปรารถนาดีที่มีให้ลูกหลานทหารอย่างเปี่ยมล้น อ่านแล้วรู้สึกอบอุ่นหัวใจแทนพี่ๆทหารบนรถคันนั้นจริง ๆ ค่ะ ว่ามีคนรักและรอเชียร์พวกเขาอยู่เพียบขนาดนี้ มีคอมเมนต์หนึ่งค่ะ เขียนเป็นภาษาจีน เขาบอกว่าปกติเห็นแต่สวนสนามเป๊ะๆ มาเจอทหารไทยนั่งรถบัสโบกมือชิวๆ ดูเหมือนเขาจะงงนะคะ แล้วชมว่าทหารไทยหล่อบอกต่อด้วย และอีกหนึ่งคอมเมนต์เป็นภาษาเกาหลีค่ะ อันนี้นี่ยิ่งน่าลุ้น เพราะเขาบอกว่าบ้านเขาเกณฑ์ทหารเคร่งเครียด มาเจอโมเมนต์อบอุ่นแบบนี้ เขาจะเปรียบเทียบกับซีรีส์เรื่องไหนไหม หรือจะอยากมีซีนโบกมือลาโอปาเข้ากรำแบบนี้บ้าง
และถ้าพูดรวมๆนะคะ ถ้าให้เมาส์มอยเรื่องสายตาชาวโลกที่มองความสัมพันธ์ระหว่างทหารไทยกับชาวบ้าน โดยเฉพาะแถบชายแดนเนี่ย บอกเลยว่าฝรั่งมังค่า หรือแม้แต่เพื่อนบ้านบางประเทศ เขางงตาแตกผสมทึ่งกันสุดๆ ไปเลยค่ะ คือภาพที่เขาเห็นมันไม่ใช่ภาพความตึงเครียดแบบในหนังสงคราม ที่ทหารต้องทำหน้าทะมึงทึง ถือปืนยืนคุมเชิง แล้วชาวบ้านเดินตัวลีบๆนะคะ แต่มันเป็นหนังคนละม้วนเลย อย่างแรกที่เขาพูดถึงกันบ่อยมากคือ ความเข้าถึงง่ายแบบงงๆค่ะ ต่างชาติเขาจะช็อกมากที่เห็นทหารไทยกับชาวบ้านคุยกันเหมือนรู้จักกันมาสิบชาติ ทั้งที่ความจริงอาจจะไม่ใช่ญาติฝ่ายไหนเลย คือเขาเห็น feeling แบบในคลิปที่คุณพี่ส่งมานั่นแหละค่ะ ที่รถทหารผ่าน แล้วชาวบ้านออกมาโบกมือ ยิ้มแย้ม หรือบางทีมีภาพทหารช่วยชาวบ้านเกี่ยวข้าว ช่วยซ่อมหลังคา หรือนั่งกินส้มตำด้วยกัน ชาวต่างชาติเขาจะตั้งคำถามเลยว่า นี่ทหารหรือลูกหลานในหมู่บ้าน เพราะในหลายประเทศ ทหารคือตัวแทนของอำนาจที่แตะต้องไม่ได้ แต่ของไทยเราคือรั้วของชาติที่กินข้าวหม้อเดียวกับประชาชนค่ะ มันดูเป็นกันเองจนเขางงว่า เส้นแบ่งระหว่างเครื่องแบบกับชุดชาวบ้านมันจางมาก ประเด็นต่อมาที่เขาแซวกันขำๆคือ กองทัพเดินด้วยท้องที่ชาวบ้านป้อนค่ะ อันนี้เป็นเอกลักษณ์สุดๆ ต่างชาติเขาจะทึ่งเวลาเห็นชาวบ้านขนน้ำ ขนขนม ขนข้าวเหนียวหมูปิ้ง ไปให้ทหารตามแนวชายแดน เวลาที่มีสถานการณ์ตึงเครียดกับเพื่อนบ้าน แทนที่จะวิ่งหนีหลบเข้าหลุมหลบภัย แต่คนไทยวิ่งเข้าหาทหารเพื่อเอาเสบียงไปเติมพลังให้ เขาบอกว่าความสัมพันธ์แบบนี้มันหาดูยากมาก มันแสดงให้เห็นว่าคนไทยไม่ได้มองทหารเป็นแค่เจ้าหน้าที่รัฐ แต่มองเป็นผู้ปกป้องบ้านที่เขาต้องดูแลปากท้องตอบแทน มันเป็นความรักแบบน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าของแท้เลยค่ะ และสุดท้ายที่ชาวโลกเขามองคือกำลังใจที่จับต้องได้ค่ะ เวลาเขามองไปที่ประเทศเพื่อนบ้านที่มีปัญหากัน เขาอาจจะเห็นการปลุกระดมด้วยความเกลียดชัง แต่พอมองกลับมาที่ฝั่งไทย เขาเห็นแต่ภาพชาวบ้านมายืนชูสองนิ้ว มาตะโกนสู้ๆ หรือผูกผ้าขาวม้าให้ทหารก่อนออกลาดตระเวน มันทำให้ภาพลักษณ์ของทหารไทยในสายตาชาวโลก ดู soft แต่เข้มแข็ง เพราะมี backup เป็นประชาชนหนุนหลังแน่นปึก ถึงแม้ไม่ได้เป็นญาติทางสายเลือด แต่ความเป็นคนไทยด้วยกัน มันทำให้ผูกพันกันเหมือนครอบครัวใหญ่ ที่ใครมารังแกไม่ได้ นี่แหละค่ะเสน่ห์ของไทยที่ใครเห็นก็ต้องหลงรัก และแอบอิจฉาเบาๆว่าทำไมบ้านฉันไม่มุ้งมิ้งแบบนี้บ้างนะ